ค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะพี่น้องปองปายมื้อนี้มาพบกับสองสาววานรอีกคือเก่าพี่น้องคนเก่าคนเดิมเพิ่มเติมคือความแซ่บได้อิหยังสิพี่น้องกินเนาะมื้อนี้มื้อนี้ได้ตำแจ่วแจ่วพริก พริกขั่วเนาะพริกขั่วอ่าพริกพริกสดเฮามาขั่ว ใส่หอมแล้วก็ตำค่ะใส่ปลาแดกตอนพี่น้องลองดูบ่โอ้ ผัก มีผักกาด นะคะ มีคะน้ามีอัน อันดอกหอมค่ะพี่น้องเมื่อวานไปร้านอัน ศรีลังกามาได้ดอกหอม อยากกินค่ะพี่น้องหนึ่งแล้วก็ปลาทับทิมค่ะพี่น้องมามากินน้ำสาว อืม อืม อืมดู อีกตอนหนึ่งค่ะ อืม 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 ดอกหอม อย่าง หนึ่งจ้ำแจ่ว อืม แซ่บพี่น้อง ปลาแดกเนี่ยอัน เอื้อยฝากหมู่มาให้เด้อพี่น้อง ปลาแดกบ้านเฮา ฟินเวอร์ อืมแซ่บค่ะ โหระพาหนึ่งใส่กับปลาแก่ข้าว เด็กก็กินได้ค่ะพี่น้อง อืม ตัวเลยค่ะ นี่ละอาหาร เมนูโปรดค่ะ ติ๊บข้าวอันข้าวเบิดกระติบ อืม อืม มาบ้านเนี่ยไปร้านศรีลังกามาค่ะ ได้ปลาทับทิม ได้ปลาหมึกเนาะแล้วก็ได้ต้นหอม สาวานอนอยากเอามา หนึ่งจ้ำแจ่วทีละพี่น้อง ตัวเลยค่ะ อืม เห็นไหม โอ้ปลาแดก ปลาแดกปลาค่อค่ะเนี่ย อันนี้โอ้ยเข่ากับเหนื่อย กินยามใดแซ่บค่ะเมนูน่ะ <coughs> เอาสเต็กมาเยอะมาแลกก็ไม่ยอมหมดแล้วค่ะพี่น้อง มาเด้อพี่น้องของไทยของเรา หนึ่งดอกหอม มันเห็นอันท่วงพุ่นล่ะพี่น้อง คนอยู่ต่างแดน เห็นผักไทย <laughs> สาวงอนเด้อ เออผู้อื่นก็ มักไผมักมันเนาะพี่น้อง ว่ามักก็เลื่อนผ่าน อืม แล้ว ปลาทับทิมมันก็สิแซ่บกว่าปลานิลนิดนึงค่ะพี่น้องก็แซ่บแซ่บคนละแบบ แล้วแต่คนมักเนาะ แต่ว่าสาวนั้นเป็นคนมักกินปลาค่ะ ปลาอะไรก็ได้ทุกอย่าง อากาศก็เย็นพี่น้องมื้อนี้ อากาศอาทิตย์หน้าเขาจะว่าสิดีขึ้น พี่น้องเพื่อ แปลก อันนี้ปลาคอ ปลาบ้านเฮาเด้อพี่น้อง อืม ลักษณะ ซื้อเพิ่นมาค่ะของเจ้าของเฮาแต่อัน กะ มันลงปรุงบ่ได้หรอกพี่น้องมันยังหนาวอยู่ เริ่มหนาวเนาะ เออแซ่บค่ะ เมนู เมนูที่ชื่นชอบ หนึ่งปลาตำแจ่วค่ะ ลวกผักหนึ่งผัก นี่แหละพี่น้อง นั่นมากเสือแมวมือ ท้องมันก็สิมันเนาะพี่น้อง <laughs> ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะคะที่เขามาเบิ่งคลิปจนจบเนาะ มาเบิ่งว่าเธอหน้าสาวนอนพาเฮ็ดหยังกินกินหยังค่ะพี่น้องจังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจสาวนอนเด้อค่ะพี่น้องฮักกันน้อยๆแต่ฮักกันเป็นโดนถ้ากินไม่สุภาพเนาะพอบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย